วัดดอนธาตุ วัดดอนธาตุ ต้นโพธิ์ต้นไทรใหญ่ หาไหว้พระขอพร วัดดอนธาตุ ลงเรือ ข้ามมูล ล่องเรือ ข้ามมูล ไปดอนธาตุ อยู่วัด วัดจะอยู่ในเกาะ
มันจะรำแล้วแพน
ออกแล้วบัด
มันมีแต่รำสิ่ง
ออกแล้วบัดนี้เรือ อืมอืม ไปแล้ว มันคือเป้าหมาย ฝั่งวัดดอนธาตุ ข้ามฝั่งก็ประมาณ เรือข้ามฝั่งประมาณร้อยห้าสิบเมตร ถึงแล้ว นักท่องเที่ยวหลายเติบ เยอะมาก เต็ม ข้ามมาก็จะ มีหลวงปู่เสาร์ อยู่ ริมฝั่งน้ำครับ นี่หลังจากข้ามมาแล้ว ขาไปขากลับ มีอุโมงค์ อันนี้ ประดับ ทางเข้าวัด อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ฆ้อง อู้ย ฆ้องเมืองฆ้อง เมืองเฮ็ดฆ้องเฮ็ด ระฆังเฮ็ดฆ้อง แต่ว่าฆ้องหลายแรง ขึ้นเรือมาแล้วก็ เดินมาตามอุโมงค์ บรรยากาศ ก็จะมาเจอกับ สถูปใหญ่ สถูปใหญ่แรง นี่บรรยากาศโอ้ ใส่ต้นไม้ดอกไม้ประดับประดับ นี่ก็จะเจอสถูปบักใหญ่เลยบัดนี้ หรือว่าธาตุพระธาตุ โอ้พระธาตุอย่างใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการ ภายในพระธาตุก็จะบรรจุ อัฐิของหลวงปู่ เสาร์ กับหลวงปู่อีกสี่ องค์ จากรอบๆพระธาตุวัดดอนธาตุ อืม ก็จะมีศาลา แล้วก็ศาลา รูปหล่อ องค์หลวงปู่ ทั้งหมดห้าองค์ สิมีพระฝรั่ง ศิษย์หลวงปู่เสาร์ หลวงปู่เสาร์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ดี สามหลวงปู่ต้น หลวงปู่เสาร์ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ดี หลวงหลวงปู่เสาร์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ดี ต้นเดือยไก่เป็นต้นไม้ที่หลวงปู่เสาร์มาหยุดพัก เป็นที่แรก ในดอนธาตุ เพื่อสนทนาธรรมกับญาติโยม ต้นเดือยไก่ ประวัติประวัติพระนอนปางไสยาสน์หลวงปู่ดีเป็นผู้ ปั้นขึ้นมา อีกฝั่งหนึ่งของดอนธาตุหรือวัดดอนธาตุ ก็จะเป็น หมู่บ้านชุมชน ส่วนฝั่งนี้น่าจะระยะ ข้ามฝั่งประมาณสองร้อยเมตร นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ วัดดอนธาตุ หรือดอนธาตุซึ่งดอนธาตุตั้งอยู่ เกาะกลางแม่น้ำมูล ก็จะมีหมู่บ้านคนอยู่ฝั่งนู้น พระอุปคุตปางชนะมารบันดาลโชค ไหว้ขอพร ตั้งอยู่ทางฝั่งทาง ทิศเหนือ วิธีประดับตกแต่งต้นไม้ให้สวยงามกันนะ อย่างสวยอย่างแจ่ม ประดับตอไม้ให้สวยงาม ตอไม้ ตอไม้อันน่ะ ไม้ใหญ่ ตอนี้ของจริง แต่ว่าฐานโบกปูน กุฏิหลวงกุฏิหลวงปู่เสาร์ กุฏิหลวงปู่เสาร์ บริเวณเดินจงกรมของหลวงปู่เสาร์ ครับบริเวณ ที่หลวงปู่เสาร์เดินจงกรม บริเวณที่นั่ง วิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่เสาร์ จะอยู่หน้ากุฏิ บริเวณที่หลวงปู่เสาร์นั่งวิปัสสนากรรมฐานจะอยู่หน้ากุฏิ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น บริเวณที่เดินจงกรมของหลวงปู่เสาร์ กุฏิหลวงปู่เสาร์ แผนที่ดอนธาตุ อัฐิของหลวงปู่แต่ละองค์ที่มาเก็บไว้ใน พระธาตุนี้ หลวงปู่แซม หลวงปู่สงวน หลวงปู่เสาร์ วิธีประดับต้นไม้สวยๆ ประดับต้นไม้ใหญ่สวยๆ ไหว้ปู่พญานาคขอพรริมฝั่งน้ำมูล วัดดอนธาตุ ฝั่งทางท่าเรือที่ข้ามมา อันนี้คือ ปู่พญานาค พญานาค เผือกสีขาว ไหว้ย่าพญานาค ไหว้ย่าพญานาค ขอพร พระแก้วมรกต วัดดอนธาตุ กรรมเก่าจะไม่สามารถ ลบล้างได้ กรรมปัจจุบันจะช่วยเจ้าเอง สมเด็จโตพรหมรังสี ขากลับ ออกจากวัดดอนธาตุ
อ้าวเส้นจะได้รอรอที่มึงแน่
ปลาอะไรนะ
ตามอะไรมา
หลวงปู่เสาร์ รุ่น ฉลองพระธาตุ ปีสี่หก